สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็กรถสัญชาติอังกฤษนะครับสโคมาดี้นะครับ ถ้าเรียกรุ่นผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลจากลูกค้ามาก็คือเป็นรถสัญชาติอังกฤษนะครับสโคมาดี้125 ซีซีนะครับ มาทำสีทอง Honda กับทางร้านนะครับทำสีทอง Honda กับทางร้าน เราก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ บริเวณนี้ก็ปิดกันสีนะครับ จุบลมปิดกันสีเหมือนเดิมไม่มีสีติด ขอบแม็กนะครับรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับ เราใช้สกอตเทปนี่นะครับ ปิดแก้มยางกันสีนะครับ เวลาที่เราทำสีเราใช้สกอตเทปนะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ สีทอง Honda นะครับสโคมาดี้นะครับ เรียกรุ่นผิดก็ขออภัยด้วย มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับล้อหน้า ตามร่องตามหลืบต่างๆนะครับ รับประกันนะครับ สีติดทั่วแลกเกอร์ติดทั่วนะครับ หน้าแปลนยึดจานดิสต่างๆนะครับ ก็ปิดกันสีไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็นี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับ รับประกัน สีทอง Honda ครับ รถสัญชาติอังกฤษสโคมาดี้เรียกรุ่นผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลังนะครับ สีทอง Honda นี่นะครับ ขอบแม็กก็นี่นะครับ รับประกันนะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอน จุบลมก็ปิดกันสีไว้ไม่มีสีนะครับ สีทอง Honda นะครับสโคมาดี้125แหมชื่อรุ่นมันเรียกผิดเรียกถูกก็ไม่รู้แต่เรียกบ่อยจัดเลย บริเวณนี้หน้าแปลนสัมผัสเราปิดกันสีไว้นะครับ นี่นะครับ เวลาไปประกอบมันจะมีหน้าแปลนมาประกบตรงนี้กันสีแตกสีปิ้นนะครับ เราเลยปิดกันสีไว้เลย ตามแบบฉบับโรงงาน ขอบแม็กนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มุมไกลสีทอง Honda ครับผม ท่านใดสนใจทำสีก็ติดต่อช่องทางของทางร้านนะครับ มี 3 ช่องทางนะครับ Facebook เพจช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยนะครับคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ก็จะเจอ 3 ช่องทางของทางร้านเรา Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ค้นหาภาษาไทยรังสิตทำสีล้อก็จะเจอเลย แชทสอบถามได้นะครับ รับทำสีระบบ 2K ระบบ Powder Coat นะครับ ครบวงจรเรื่องสีนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ